ค่ะหลังจากที่พักชมสิ่งดีๆจากทางสถานีแล้วนะคะก็กลับมาพบกันอีกในช่วงของรายการเล่าข่าวชาวบ้านช่วงนี้กันต่อซึ่งก็ยังคงมีดิฉันวรรณาสุวัฒนะเมธากุลนะคะอยู่กับคุณผู้ชมแล้วก็นำข้าวมาเล่าให้ได้รับชมกันเหมือนเดิมนะคะซึ่งก็ติดตามรับชมกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ในช่วงเวลาของแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มออกอากาศซ้ำรับชมได้ค่ะในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสามทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะส่วนวันอาทิตย์ก็สรุปข่าว รอบสัปดาห์นะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวอะไรก็จะนำมาสรุปแล้วก็นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งในเวลาเดียวกันพร้อมกับออกไปนอกสถานที่เพื่อที่จะให้ได้เปลี่ยนบรรยากาศและก็ชมภาพสวยๆของจังหวัดระนองซึ่งก็มีหลายที่เลยนะคะเราก็จะตระเวนไปเลยๆค่ะคุณผู้ชมก็ติดตามรับชมกันได้นะคะอย่าลืมค่ะเราข่าวชาวบ้านติดตามได้ทุกวันนะคะทางช่องระนอง แชนเนล TV ของคนระนองช่องสองร้อยยี่สิบหกค่ะมาดูข่าวแรกในช่วงนี้กันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะคะแหมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าหดหู่ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุกันแล้วนะคะหลังจากที่มีการเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามแต่ว่าครั้งนี้ชนแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะชนแล้วก็ไม่รับผิดชอบชนแล้วก็นี่ไปชนหนุ่มไปรษณีย์ค่ะก็เคราะห์ร้ายนะคะทุกรถกระบะชนแล้วก็ลบหนี้ก็ทิ้งไว้แต่ป้ายทะเบียนที่จะเป็นหลักฐานในการที่จะ มัดตัวกันต่อไปค่ะ หนุ่มไปรษณีย์ค่ะขอรายนะคะทุกรถกระบะชนแล้วก็ลบหนี้ทิ้งไว้แต่ป้ายทะเบียนไว้เป็นหลักฐานมัดตัวเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะร้อยตำรวจโทกันกวีอดุลยศักดิ์พนักงานสอบสวนก็ได้รับแจ้งค่ะว่าเกิดอุบัติเหตุบนถนนเพชรเกษมหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางรินหมู่ซ่องตำบลบางรินอำเภอเมืองระนองค่ะจึงรุดไปที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีขาวหมายเลขทะเบียนกอไก่ชอชิงคอควายหกสามแปดระนองค่ะบางคนหล่อลั่งแตกหักป้ายทะเบียนหลุดล้อลั่งบิดเบี้ยวโดยมีผู้ขับขี่ชื่อนายยิ่งยงอายุสามสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บถูกเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพบางรินก็นำส่งโรงพยาบาลระนองค่ะก็มีชาวบ้านนะคะได้พบเห็นเหตุการณ์คนหนึ่งค่ะก็เล่ากับทีมงานระนอง แชนเนลให้เราได้ฟังนะคะว่าได้เห็นรถกระบะคันเนื้อไม่ทราบยี่ห้อ เอ่อเฉี่ยวชนรถมอเตอร์ไซค์ของนายยิ่งยงจนล้มลงไปส่วนรถกระบะที่ก่อเหตุก็ได้เร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็วทิ้งไว้แต่ป้ายทะเบียนรถหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจานหกสี่หกสามที่หลุดตกในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะสืบหาตัวผู้ที่ก่อเหตุชนแล้วก็นี่มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเพราะว่าจริงๆแล้วการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเราไม่ประมาทนะคะแล้วก็ตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วก็ต้องมีสติในช่วงที่การขับตลอดเวลาด้วยนะคะแล้วก็ไม่ขับเร็วเกินกฎหมายกำหนดแล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่า อยู่ในความถูกต้องกับการปฏิบัติกฎตามจราจรอย่างเคร่งครัดแล้วก็ต้องมีน้ำใจบนท้องถนนนะคะก็เชื่อว่าอุบัติเหตุเนี่ยก็จะลดน้อยลงได้และถ้าเกิดชนแล้วก็อย่าหนีนะคะเพราะถ้าเกิดหนีแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องถูกจับเพราะว่าความผิดเนี่ยมันก็สามารถที่จะบรรเทากันไปได้ถ้ามีการยอมรับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าประนีประนอมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทุกชนแล้วก็ฝ่ายชนถ้ามีการพูดคุยกันเนี่ยการที่จะไกล่เกลี่ยคดีเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าหนีไปแบบนี้เนี่ยถ้าจับได้มาเนี่ยเรื่องมันก็ยาวอีกปัญหาก็ตามมาอีกนะคะอันนี้ก็ฝากกันไว้แล้วก็ฝากสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกๆคนด้วยนะคะว่าให้ใช้รถด้วยความระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามนะคะ มาดูเรื่องต่อไปอันนี้เป็นเรื่องดีละค่ะเป็นเรื่องที่ทางเครือข่ายการจัดการศึกษาที่ห้าอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองก็มีการจัดค่ายลูกเสือเนตรนารีที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองค่ะ เครือข่ายการจัดการศึกษาที่ห้าอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะก็มีการจัดขายลูกเสือเนตรนารีมีนักเรียนระดับชั้นป หกถึงม สามจากโรงเรียนในเครือข่ายทั้งสิ้นสิบเอ็ดโรงเรียนค่ะ ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะคะที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองค่ะเครือข่ายการจัดการศึกษาที่ห้าอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองก็ได้มีการจัดกิจกรรมดีๆเป็นกิจกรรมขายลูกเสือเนตรนารีค่ะโดยมีนักเรียนชั้นป หก ถึงม สาม จำนวนกว่าสามร้อยคนและก็มีครูผู้กำกับจากโรงเรียนต่างๆในเครือข่ายจำนวนสิบเอ็ดโรงเรียนที่เข้ามารวมก็ได้แก่มีโรงเรียนชนพัฒนาโรงเรียนบ้านด้านโรงเรียนประชาอุทิศโรงเรียนบ้านบางหินโรงเรียนบ้านชาครีโรงเรียนบ้านบางปรุโรงเรียนบ้านห้วยเสียดโรงเรียนชนะบำรุงโรงเรียนบ้านเฉียวเลี่ยงโรงเรียนบ้านทองล่างแล้วก็ เอ่อโรงเรียนบ้านทองล่างมาสองมามาสองโรงเรียนเอ๊ะโรงเรียนเดียวแต่ว่ามาสองครั้ง <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าทั้งหมดสิบเอ็ดโรงเรียนละกันนะคะที่ได้มาเข้ารวมเข้าขายลูกเสือเนตรนารีนะคะตั้งแต่ชั้นป หกถึงมสามเลยนะคะที่ได้มาร่วมกันเข้าขายในครั้งนี้นะคะซึ่งการเข้าขายในครั้งนี้ก็มีนายสนานมณีรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด้านเป็นผู้อำนวยการขายแล้วก็มีนายวันชาติสุทธิศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางหินเป็นรองผู้อำนวยการขายค่ะอ่านั่นก็เป็นเรื่องของการจัดขายลูกเสือเนตรนารีนะคะที่มีขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงเก้ามีนาคมที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองก็ต้องขอบคุณนักข่าวอาซ่านะคะคุณมนจันลาค่ะที่นำข่าวนี้มาบอกเล่าแล้วก็นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะเพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมกับทางเครือข่ายการจัดการศึกษาที่ห้านะคะเพราะว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นมาแล้วเนี่ยหลายๆโรงเรียนมารวมกันน้องๆก็จะมีการเรียนรู้มีการรู้จักกันรู้จักให้อภัยรู้จักรักสามัคคีมีการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะในการเข้าขายก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยก็คงจะเคยเข้าขายเพราะการเข้าขายเนี่ยค่ะทำให้เราได้เรียนรู้นอกห้องเรียนแล้วก็มีประสบการณ์อื่นๆตามมาอีกมายอีกมากมายโดยเฉพาะเรื่องของมิตรภาพที่ดีระหว่างโรงเรียนซึ่งกันและกันนะคะ มาดูเรื่องต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องดี เรื่องดีๆแล้วแล้วเนาะเรื่องไม่ดีอย่าฟังมากแรงนะคะเดี๋ยวหดหู่มันชนเลยนี่เนี่ยฟังแล้วก็นะคะมันก็ไม่ดีแต่ว่าเรื่องนี้ดีเนี่ยเนาะเป็นเรื่องของการทำบุญด้วยนะคะแล้วก็เป็นการทำความสะอาดนะคะทุกคนก็มี นำจิตนำใจอาสาที่จะไปช่วยกันในเรื่องของการทำความสะอาดบริเวณพระสังกัจจายที่สวนสาธารณะรักษาวารินที่บ่อน้ำร้อนนะคะจังหวัดระนองนี่แหละค่ะโดยพระสังกัจจายบ่อน้ำร้อนหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือพระมหากัจจายะณรักษาวารินวราริศประดิษฐานอยู่บนเข้าฝั่งตรงข้ามบ่อน้ำร้อนซึ่งขณะนี้ก็ได้รับการปรับปรุงบริเวณโดยรอบแล้วค่ะหลังจากที่ชำรุดทรุดโทรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่โดยรอบนะคะก็ไม่มีการทำความสะอาดบันไดที่ขึ้นไปที่จะกราบไหว้เนี่ยก็ทรุดโทรมนะคะก็เลยมีการปรับปรุงปรับปรุงบริเวณโดยรอบไม่ว่าจะเป็นการสร้างราวบันไดไม่สร้างพญานาคห้าเสี้ยนสององค์นะคะซึ่งขณะนี้พญาเสี้ยนสององค์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมและในวันที่สิบหกมีนาคมนี้ก็จะมีการสมโภชแล้วก็ทำบุญกันด้วยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะถึงวันที่สิบหกมีนาคมเมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะทางสมาคมสื่อมวลชนก็ร่วมกับ พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาราวประมาณสามสิบคนนะคะได้ไปร่วมกันทำความสะอาดแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบองค์พระมหากระจายบ่อน้ำร้อนด้วยความศรัทธาและก็หวังว่าจะเป็นอีกสถานที่ที่พักผ่อนแล้วก็ที่ท่องเที่ยวของพี่น้องชาวจังหวัดระนองนอกจะไป เจียวบ่อน้ำร้อนในการอาบน้ำแร่ไปแช่น้ำแร่แล้วนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ได้เที่ยวกันแล้วก็ไปกราบไหว้กันนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคุณผู้ชมเองแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็จะเป็นที่นี่แหละค่ะพระสังกระจายบริเวณเข้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ่อน้ำร้อนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีมานานแล้วแต่ว่าทุกลืมไปนะคะมีการปล่อยให้หลกลางแล้วก็ไม่มีการทำความสะอาดราวบันไดก็ทรุดโทรมณวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีพี่น้องชาวระนองชาวพุทธทุกๆคนนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคทางกำลังกายกำลังทรัพย์นะคะแล้วก็มีการบูรณะกันไหมนะคะมีการทาซี่ไม่มีการสร้างราวบันไดไม่แล้วก็สร้างพญานาคห้าเสี้ยนสององค์มาประดับนะคะให้มีความสวยสดงดงามขณะนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการรวมตัวกันไปทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวก็ไปติดตามรายงานพิเศษจากคุณโอพรชัยบกของเรานะคะที่ได้ไปทำสกู๊ปติดตามรับชมค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงพิเศษนะฮะผมนายโอพรชัยกลับมานั่งกันตรงนี้กับการรายงานข่าวพิเศษอีกแล้วนะครับเจอหน้าผมทีไร ต้องมีเรื่อง ดีๆทุกครั้งไป <laughs> เอาละครับวันนี้ก็เป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่งตัวสบายๆชิลๆพร้อมที่จะเปียกน้ำแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ เราอาสาสมัครพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธานะครับก็ได้รวมตัวกัน มาทำความสะอาดบริเวณ รอบองค์พระสังกัจจายหรือว่าพระมหากัจจายนะรักษาวารินวราฤทธิ์ ที่บริเวณบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนรักษาวารินแห่งนี้นะครับ บริเวณแห่งนี้ร่มรื่นชื่นใจเหลือเกินนะฮะขณะนี้ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณ สิบนาฬิกาแล้วนะครับแต่ว่ายังร่มรื่นเย็นสบายนะครับเราอาสาสมัครก็ขมักเขม้นในการถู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 นะฮะวันนี้วันที่สิบครับวันที่ สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับรวมตัวกันมาเพื่อที่จะทำความสะอาดบริเวณโดยรอบองค์พระมหากัจจายนะรักษาวารินวราฤทธิ์หลังจากที่ พญานาคสององค์นะฮะที่ได้ปั้นขึ้นมาเสร็จสับเรียบร้อยพญานาคห้าเศียรเนี่ยนะครับที่อยู่ด้านล่างบันได นะฮะที่ เดินเข้ามาปุ๊บก็ต้อนรับด้วยพญานาคสองสององค์เนี่ยนะฮะพญานาคห้าเศียรแล้วก็ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นองค์พระ พระมหากัจจายนะรักษาวารินวราฤทธิ์ที่ องค์ใหญ่มากนี่นะครับซึ่งอยู่กันมายาวนาน มีประวัติความเป็นมาอย่างไรอยากรู้ใช่ไหม มาเก็บไว้ก่อนยังไม่บอก ของดีไว้ทีหลังฮะเพราะว่าเราสืบประวัติมาแล้วมีคุณลุง คุณลุงที่เป็นช่างปูนเนี่ยที่เป็นคนปั้นองค์นี้นะฮะยังอยู่ ยังฝีมือยังจ้าบอยู่เลยนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะมีรายงานพิเศษมาฝากคุณผู้ฟังนะฮะกับการสร้างองค์พระมหากัจจายนะรักษาวารินวราฤทธิ์แต่วันนี้เนี่ยไปช่วยเขาขัด ขัดขัดขัดถูถูถูก่อนเนี่ยนะบันไดเนี่ย ค่อนข้างจะสกปรกนะฮะแล้วก็ลื่นนิดนึงนะครับเวลาฝนตกลงมานิดๆหน่อยๆเนี่ยลื่นทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ช่วยกันฮะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายภาคประชาชน สมาคมสื่อมวลชนก็มาอีกแล้วนะฮะรวมถึงอาสาสมัครทั้งหลายนะฮะประชาชนชาวระนองที่มีจิตศรัทธานะครับเพราะว่าเราเตรียมที่จะ รับ การฉลอง นะฮะจะมีการทำบุญนะฮะ ฉลอง องค์พญานาคห้าเศียรแล้วก็ทำบุญ ฉลองพระมหากัจจายนะรักษาวารินด้วยในในในช่วงที่เราได้ทำปรับปรุงบริเวณโดยรอบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่สิบเจ็ดครับ วันที่สิบเจ็ด มีนาคมสองพันไม่ใช่ฮะขออภัยแก้ไขนะครับวันที่สิบหกฮะ วันที่สิบหกมีนาคมก็คือวันอาทิตย์หน้านี่แหละครับคุณผู้ชมท่านผู้ชมวันวันเสาร์ฮะ วันเสาร์ที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเราจะมาร่วมกันทำบุญกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะใครว่างเชิญฮะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลุยกันและยกยกใหญ่เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ องค์พระมหากัจจายนะรักษาวารินกันนะฮะทุกคนหน้าตาดีทุกคนเลยคนทำบุญโอ้สุดยอดไป ไปชมกัน บ่ายโมงแล้ว ผ่านมาสามชั่วโมง ยังไม่เสร็จเลย หมดแรง
พี่โอทำอะไรอ่ะ ใครบ่นอะไรกันนะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ขอ พักสักครู่หนึ่งนะฮะหลังจากที่เราลุยกันมาสักแป๊บใหญ่ๆแล้วสามชั่วโมงผ่านไปยังไม่เสร็จเลย นานมาก ขออนุญาตพักดื่มน้ำทานของว่างทานขนมจีนนะมีคนสนับสนุนแล้วก็สาวๆกลุ่มนี้ครับนี่ สาวๆเนี่ยฮะขัดบันดงขัดบันไดอย่างดีเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สนุกไหมฮะ
ค่ะสนุกค่ะ
สนุกฮะวันนี้คิดยังไงถึงมา
อ๋อตั้งใจนะคะ จากที่พี่อ้อแล้วก็น้องหญิงนะคะ ได้ชวนกันมาแล้วก็ร่วมมาทำบุญด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะรู้สึกว่าอยากให้ เอ่อได้ทำได้ทำสิ่งดีๆ แล้วก็จากที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ทำกันนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าโอกาสดี
แล้วพี่ล่ะครับ
เช่นกันค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลย
นี่นี่นี่วางแผนกันว่าสัก เดือนหนึ่งเรามาทำแบบนี้สักสองครั้ง
ฮะ ครับ
ค่ะใช่
ฮะ
เหมือนกับว่าฝึกสมาธิของเราในในหน้าที่ตรงนี้
ครับ
สามารถเอาไปใช้เป็นกิจวัตรทุกวันได้ค่ะ
อ๋อ เยี่ยมมากเลยอีกท่านหนึ่งฮะ สาว สาวสวยประจำบ่อน้ำร้อน <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ก็รู้สึกอิ่มบุญนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
ครับ
แล้วก็ได้มาช่วยกันพัฒนาจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเรานะคะ
ฮะ ครับ
ให้มีคนรู้จักขึ้นมา
อืม
ให้มีคนได้ มาไหว้มา อีกมาเที่ยวอีกสักสถานที่หนึ่งนะคะ
ครับผม และที่สำคัญคือตอนนี้อิ่มขนมจีนฮะ
อิ่มมากค่ะวันนี้ค่ะ
ขนมจีนอร่อยมากนะฮะมีคน อิ่มท้องด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา ไปช่วยกันต่อนะฮะเมื่อสักครู่นี้มีฝนตกลงมานิดนึงนะฮะตอนนี้แดดออกละเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อแล้วก็ เราจะดูว่า เสร็จแล้วเนี่ยสภาพเป็นยังไงครับ สาวๆ เหนื่อยก็เหนื่อยมันก็มันสนุกก็สนุกนะครับวันนี้ท่านผู้ชมครับเรามาร่วมกัน พัฒนานะฮะทำความสะอาดบริเวณโดยรอบองค์พระสังกัจจายหรือว่าพระมหากัจจายนะรักษาวารินวราฤทธิ์ที่สวนลูกชาติรักษาวารินแห่งนี้หรือว่าบ่อน้ำร้อนเนี่ยนะครับ มีหลายหน่วยงานมากเลยนะครับที่มาร่วมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครทุกๆท่านนะครับภาคประชาชนรวมถึงได้รับการสนับสนุนรถน้ำนะฮะมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะต้องขอขอบพระคุณท่านนายกอบจระนองคุณคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์นะครับหรือว่านายกเอของเรานะฮะรวมไปถึงจาก เทศบาลเมืองระนองด้วยนะครับที่สนับสนุนรถน้ำมาอีกหนึ่งคันตามหลังมานะฮะแล้วก็รวมถึง อาหารที่แสนอร่อยจากระนองเตือนภัยนี่แล้วก็รวมถึงกาแฟกาแฟนี่ขนกันมานะฮะขนมขนม มาดูแลอาสาสมัครกันในวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกแรงกายแรงใจนะฮะที่มาร่วมกันพัฒนาดูแลรักษาบริเวณโดยรอบองค์พระมหากัจจายนะรักษาวารินวราฤทธิ์ในวันนี้นะครับ ขอส่งบุญกุศลไปยังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ส่งแรงเชียร์ แรงใจมาให้กับพวกเราทุกคนในการทำสิ่งดีๆในวันนี้นะครับและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอบคุณระนอง แชนเนล นี่อีกหนึ่งสื่อที่มา ถ่ายทำรายการนะครับได้ให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันในวันนี้นะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับสิ่งดีๆในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ผมนายโอพรชัยครับต้องจากลากันตรงนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ เย้ ไปทำงานต่อ
ค่ะนี่ก็เป็นสกู๊ปนะคะในเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกว่า ช่วยกันนะคะมีจิตอาสานะคะไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมสื่อมวลชนระนองแล้วก็พี่น้องชาวระนองนะคะที่มีจิตอาสามาช่วยกันในการทำความสะอาดบริเวณพระสังกัจจายที่บ่อน้ำร้อนนะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะไปเที่ยวกันได้แล้วเราก็มีการตกลงกันด้วยนะคะว่าจะมีการทำความสะอาดกันเป็นประจำเพื่อที่จะให้ บริเวณตรงนั้นเป็นบริเวณที่น่าท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นบริเวณหนึ่งที่เราทุกคนควรจะไปกราบไหว้กันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่พี่น้องชาวต่างจังหวัดนะคะที่จะมาเที่ยวกันนะคะหลายคนเห็นแล้วก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ย้ำกันถึงเรื่องของการทำบุญรวมสมโภชฉลองพญานาคห้าเศียรวันเสาร์ที่สิบหกมีนาคมนะคะไม่ใช่วันที่สิบเจ็ดนะคะขออภัยด้วยวันเสาร์ที่สิบหกมีนาคมขอเชิญพี่น้องชาวระนองทุกๆท่านค่ะไปร่วมทำบุญรวมสมโภชแล้วก็ฉลองพญานาคห้าเศียรเสาร์ที่สิบหกมีนาคมนี้นะคะอย่าลืมที่จะไปร่วมทำบุญด้วยกันค่ะอ่าและก็เป็นเรื่องดีๆนะคะที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมสื่อมวลชนระนองแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่ได้ไปร่วมกันทำความสะอาดแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆที่จัดกันขึ้นมานะคะอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องฝากกันนะคะสำหรับการถ่ายทอดสดในวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอาทิตย์หน้าค่ะก็จะมีพิธีวางมหาศิลาฤกษ์นะคะที่วัดป่าชัยมงคลนะคะที่จะมีขึ้นตอนนี้ในส่วนของแท่นศิลาเนี่ยก็มาถึงแล้วเมื่อวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมานะคะน้ำหนักยี่สิบห้าตันค่ะแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามเมตรด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีการ วางมหาศิลาฤกษ์ในวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะคะทางทีมงานระนอง แชนเนล ของเราก็ไม่พลาดอยู่แล้วงานนี้ก็ต้องเป็นการถ่ายทอดสดกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมกันได้นะคะอ่ะเอาละวันนี้ช่วงนี้เวลานี้เวลาหมดละค่ะก็คงต้องเอ่อจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะได้ติดตามรับชมกันในช่วงต่อไปแล้วนะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลจากลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า